เรา รู้สึกว่าเราได้มรรคได้ผลระดับหนึ่ง สิ่งที่ควรทำคือการ หันไปช่วยเหลือคนอื่น
อ่า
เนี่ยผมว่าตรงนี้มันจะต่อยอดให้กับ ศาสนาพุทธไปได้อีกไกล
คือคือคือ
และทำให้สังคมผาสุก
คือตรงนี้นะ พูดตรงๆเลยว่าแอบชื่นชมวระวระคิดได้ยังไงเนี่ยวระเนี่ยแบบมันมันทำไมมันมันต่อยอดเชื่อมโยงจากการที่ เอ่อวัฒนธรรมสังคมไทยทั่วไปนะก็จะมีแต่เรื่องว่าอุ้ยแค่ลดกิเลสกูความทุกข์ของกูก็มากมายแล้ว แต่ทำไมวระสามารถที่จะข้ามช็อตไปมองได้ว่าโอ้ยการไปช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยในอนาคตมันจะ สร้างความสมานไมตรีลดความขัดแย้งในสังคม เอ๊ะมันมันคิดไปได้ยังไงเนี่ย
คือ ผมก็มีมีพื้นฐานมาจากชาวอโศกครับ
อืม
แต่พอผมได้มาเปิดร้านค้าผมได้สัมผัส ชาวบ้าน อ่า ได้เห็นหลายๆแง่หลายๆมุมผมว่าแล้วอีกอันหนึ่งที่ที่ผมเอามาพิสูจน์เรื่องคุณธรรมธรรมะ แล้วก็แนวทางในการ สร้างร้านค้าแบบบุญนิยมอ่ารณรงค์ อ่ารักษาสิ่งแวดล้อมผมก็เอามาพิสูจน์มาทำ ผมก็เห็นการตอบรับของของประชาชน ดี
อืมอืมอืม
ใหม่ๆ เขาอาจจะไม่เข้าใจแต่เราสร้างความเข้าใจอยู่นี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องง่ายเรื่อง เป็นเรื่องปกติเลยอย่างเช่นไม่ไม่ใส่ถุงพลาสติกนี่เป็นเรื่องปกติเลยชาวบ้านเขาเข้าใจ
เออ
เออ แล้วก็ไม่มี บอกว่าไม่ไม่บริการเรื่องถุงพลาสติกแล้วลูกค้าเราหายไปไม่มีเลยครับ
อืมอืมทำได้
ไม่ให้เซ็นแม้แต่บาทเดียวลูกค้าก็ไม่หายไป ผมได้พิสูจน์เรื่องพวกนี้แล้วโอ้มันชัดเจนเรื่องเรื่องธรรมะเรื่องคุณธรรม
อืม
ผมเลยมาคิดว่า เรื่องอื่นที่เราจะต้องช่วยสังคมเรื่องช่วยคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากลำบากเนี่ย มันก็เป็นบทพิสูจน์ แล้วแล้วคนน่ะผมสัมผัสแล้ว ไม่ไม่ใช่ว่าคนมันจะ มีนิสัยที่ไม่ดีทุกคนนะ
ใช่เลย
คนที่เขามีนิสัยดีเขามีเยอะเพียงแต่เขาไม่มีช่องไม่มีโอกาสที่ที่มาสัมผัสสัมพันธ์กัน
จะแสดงนะไม่มีแล้วเรายิ่งยิ่งยิ่งเขาเรียกว่าเราไปเตาะเราไปเชื่อมเราไปแตะมือเขานะ
ครับ
เชิญชวนเขาออกมาทำร่วมกับเราเนี่ย
ครับ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเป็นเป็นจุดที่
ก็เลย ถ้าถ้าเราเป็นเป็นนักปฏิบัติธรรมแล้วเรา คิดว่าเราดีเราสูงแล้วก็มองคนที่ ที่กินเนื้อหรือมองคนที่ปฏิบัติยังไม่ได้ อ่า ว่าเขาไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ ผมว่า เรายังไม่เข้าถึงธรรมนะ
อืม
ยิ่งเราทำได้เราต้องเมตตากับเขาแล้วเราต้องเข้าใจเขา แล้วก็ ค่อยๆหาวิธีตะล่อมให้กำลังใจช่วยเหลือมุมนู้นมุมนี้ งานในสังคมในชุมชนที่ผมอยู่เนี่ย ผมนี่เป็นคนต่างถิ่นนะมาอยู่ตรงนี้
<laughs> เหรอ
แต่ไม่มีศัตรูมีได้รับการยอมรับจาก จากลูกค้าจากผู้ผู้นำชุมชนอะไรต่างๆทั้งๆที่ผมก็ไม่ทำอะไรมากมายนะผมก็
อืม อืม
ทำอย่างแค่นี้แหละ <laughs> ผมว่าโอ้อานุภาพของความดีเนี่ย มันมีผลจริงๆนะ
อืม ใช่
แล้วเราก็เสมอเสมอต้นเสมอปลายในในพฤติกรรมที่เราทำอยู่ อ่ะ ผมบอกเสมอเลยลูกค้าว่าที่ขายถูกเพราะผมก็ไม่อยากให้ อ่ะคือลดค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชน
อืม
ผมจะไม่รวยไม่เป็นไรผมก็ว่าเงี้ย แค่ผมอยู่ได้ผมก็โอเคแล้วอ่ะ
อืม อืม
ผมก็ทำเนี่ย ทำกับเยาวชนทำ ผมก็ทำหลายมุมนะครับเพียงแต่ผมไม่ได้
เออ
ประมวลภาพอะไรไว้ครับ
เออใช่ใช่ดีเลยดีเลยนะแล้ว
ผมก็เลยมั่นใจว่า พอมาเจอโสโสดาโพธิสัตว์ปุ๊บผมยิ่งมั่นใจเลยว่า นี่แหละแนวทาง ยิ่งเราขยายเครือข่าย กับคนที่เข้าใจในแนวทางเดียวกันเนี่ย ผมว่าจิ้มตรงไหนเจอแต่อโศกจิ้มตรงไหนเจอแต่ความดี อ่า แล้วสังคมเขาจะมาโจมตีอโศกได้ยังไงลองคิดดูอ่ะมันเป็นประการที่ที่ใหญ่ที่สุดเลยที่เรากำลังทำอยู่ตรงนี้
อืม
อ่ะมันเหมือนเป็นป้อมปราการป้องกันให้องค์กรภายในเราด้วยซ้ำน่ะ
ครับอืม
ใครจะมากล้าแต่อโศกเพราะว่าคนอโศกไปแต่ละจุดน่ะ เฮ้ย พอศึกษาประวัติศาสตร์ให้พื้นฐานพื้นเพมาเอ้าพวกนี้มาจากอโศกโอ้ยอย่าไปอย่าไปยุ่งเขาเลยเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ใช่เลย
อ่า
เนี่ยเราเราจะเป็นประเภทพวกไข่ขาวล้อมไข่แดงแต่ว่าเราจะแอบทำนะ
ครับ
เราจะแอบแอบทำค่อยๆเติบโตไปก้มหน้าก้มตาทำไปนะ
ครับ อีกอย่างก็พิสูจน์พิสูจน์คุณธรรมของพระพุทธเจ้าด้วย
เออนะ
ครับ
แล้วพวกเราก็เหมือนกับออกมาอยู่กับสังคมเราก็มาเป็นตัวเชื่อมนะ เออ
ครับ
จากจากธรรมะสูงๆในชุมชนเข้าไปไม่ได้
อย่าอยู่แบบ
ก็มาเจอกับเราแล้วเราก็สร้างหมู่กลุ่มสร้างองค์กรสร้างกิจกรรมเชื่อมไปกับเขาอย่างนี้เป็นต้นนะ
ผมเนี่ยผมทำเริ่มเริ่มจากทำจากครอบครัวตัวเองแล้วก็ทำกับ ในวงเครือญาติ วงเครือญาติเขาก็ เข้าใจเขาเขาเขาจะ เมื่อก่อนเขาจะไม่เข้าใจหรอกปฏิบัติธรรมเป็นยังไงเขาไม่เข้าใจเพราะเราไม่เอื้อเขาเลยยาติปริวัติตังปหายะไปเลย
อืมอืม อืมตัดรอบไปเลย
พอมาช่วงหลังผมเอื้อผมทำผมทำกองทุนอ่า พาเขาฝึกนิสัยออมเดือนละร้อยอย่างเงี้ย
เออ
ผมก็ทำ
เออ
เขาก็เห็นเออธรรมะเนี่ยมันช่วยคนจริงๆไม่เหมือนสมัยแรกๆที่ผมเข้าอโศกแรกๆผมไม่สนใจเลยนะ
อืม
อย่าติปริตังให้ผมตัดผมไม่สนใจ เขาจัดงานอะไรผมไม่สนใจเลย แถมไปบอกโอ้ยพิธีกรรมมันไม่ได้เรื่องอย่างนู้นอย่างนี้นะ
อืม
พอเราศึกษาไปแล้วเออเราก็โตเหมือนกันเราปฏิบัติธรรมจนคน คนในชุมชนไม่เข้าใจเราเนี่ยมันก็ไม่ใช่แล้ว
ใช่
อ่าแล้วเราจะไปสื่อธรรมะให้เขา
อืม
เข้าใจได้ยังไง อ่า
อืมมาทีหลังก็มาปรับตัวก็เลยดีขึ้น
เออ พอผมมาเริ่มทำ ครับ พอมาทำอย่างเงี้ยผมรู้สึก มัน มันยังไงอ่ะ
ลงตัว
มันเหมือนมี มันเหมือนมีธรรมะให้เราพิสูจน์อีกหลายๆข้อ
อืม
ที่ลึกไปกว่านี้ กับการทำงานกับสังคมกับคนเนี่ย
แล้วมันยังจะ
ซึ่งมันจะมีผลบวก
มันจะต่อเนื่องไปอีกนะมันมันไม่ใช่แค่ให้เงินห้าร้อยนะมันจะลงไปเชื่อมไปแนะอุปนิสัยแนะอาชีพแนะอาหารแนะเรื่องสุขภาพ
ใช่ใช่ครับ
ด้วยความสัมพันธ์
ใช่
ที่ยาวนานถูกไหม
ครับ ทุกวันนี้ผมก็ยังมีคนมาหามาคุยเรื่องสุขภาพนะ
เออ
<laughs> คนเป็นมะเร็งบ้างอะไรบ้างเพราะผมก็เรียนแพทย์แผนไทยทำเรื่องเกี่ยวกับสมุนไพรอยู่
อืม
ผมก็ ในเรื่องสมุนไพรนี่ผมก็ยังถนอมตัวอยู่แต่ผม แนะนำเขา วิธีการปฏิบัติตัวอย่างนั้นอย่างนี้ งดอาหารที่มันแสลงต่อโรคอย่างงู้นอย่างเงี้ยผมก็แนะนำ เออ
ใช
คนเขาก็บอกปากต่อปากให้มาหาเราแล้วก็
่ นั่นแหละ
เราก็ไม่ใช่หมอเนาะ
อ่าและแต่แต่เราเป็นเป็นลักษณะเครือข่ายเป็นผู้นำไปแล้วนะ
ครับ
ยอดเยี่ยมเลย
ก็